วันนี้เรามาอยู่กับหมูย่างไก่ย่างเจ้าตำนานเมืองชุมแสงอีกเจ้าหนึ่งนะครับ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันนะครับตอนนี้เราอยู่กับชื่อคุณอะไรนะครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อจุ๋ม
อ่าพี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
สุมาลี
อืมขายอะไรครับ ขายอะไรครับ
ขายไก่ย่างขายไก่สด
ขายไก่ย่าง ซึ่งหมูย่างไก่ย่างไม้ใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็เป็นที่มามาถึงไก่สดด้วยใช่ไหมครับ
จ้ะ ซื้อไก่สดมาแล้วก็มาทำไก่ย่างนี่แหละ
อ่า อืม ขายยังไงครับพี่แต่ละอย่าง
จะเอาอะไรอะไก่ย่างก็ไม้ละยี่ห้า
อืม เอาทุกอย่างเลยพี่ที่พี่ขาย
ไม้ละห้าหมูย่างมีคอหมูแดงไม้ละห้าบาท
อืม อ๋อ มีหมู
ไก่สดโลละแปดสิบ
เหรอ อืม ขายขายดีไหมพี่
ก็พอได้
อืม
แต่ที่ขายไก่สดนี่เอามาทำไก่ย่างไม่ได้ขายไก่สดเท่าไหร่หรอก
อ๋อ อ๋อ
ย่าง
อ๋อ ไก่ย่างเป็นอาชีพเสริม อืม แล้ว อยากบอกอะไรคนที่ดูอยู่มั้งครับ
อยากบอกให้มาช่วยซื้อ
อืม แล้วถ้าคนจะสั่งเนี่ย มีเบอร์โทรไหมครับ
มีศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์สี่ห้าแปด
อ่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ เร็วจัง
ศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดสามห้าศูนย์สี่ห้าแปด
อืม สามห้าศูนย์ครบปะนะ อ่ะ อยากให้ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนกันมาตั้งแต่เด็กยันโตหน่อยครับ
ขอขอบคุณทุกคนที่อุดหนุนมาเนาะหลายปีค้าขายมาหลายปีขายมาตั้งแต่อายุสิบสามอ่ะ แล้วป่านนี้จะจะหกสิบแล้วอ่ะ
อืม เมื่อก่อนขายไม้เท่าไหร่เนี่ย
โหขายตั้งแต่บาทหนึ่ง
อืม
บาทหนึ่งสองบาทสามบาทนะห้าบาทแล้วตอนเนี้ย
อืม ก็ยังคงมาตรฐานเดิมเนาะ ไม้ก็เท่าเดิม แต่ว่าราคาอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยนึงเนาะ
ของมันแพงเนาะ
อืม แต่ก็ยังเป็นไม้ใหญ่ๆเหมือนเดิมนะ สะใจ มีอะไรอยากบอกคนอื่นอีกไหมครับ
นะ
อยากบอกคนอยากบอกอะไรคนที่รู้อยู่ไหม
อยากบอกให้มาช่วยอุดหนุนกัน
อุดหนุนอย่างเดียวเลย
มาช่วยซื้อมาช่วยอุดหนุนมาเที่ยวชุมแสง <laughs> แหม
โอเคครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า